ที่หมู่ที่ 3 ตำบลนาหมอศรี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ที่สวนหลังบ้านของนายสมเด็จ หวังแอ อายุ 57 ปี หมู่ที่ 3 ตำบลนาหมอศรี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา พบมีต้นพืชกระท่อมอายุ 40 ปี สูง 30 เมตร นับว่าเป็นต้นพืชกระท่อมที่สูงที่สุดเท่าที่เคยพบมา โดยบริเวณโคนต้นจะมีการนำเอาสังกะสีมาล้อมไม่ให้ผู้คนเข้าไปแอบขโมยใบกระท่อม ในยุคที่ยังไม่ปลดล็อก และสมัยก่อนชาวบ้านได้ขอร้องไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตัดโค่นต้นพืชกระท่อมต้นนี้ เนื่องจากเป็นสมุนไพรรักษาได้หลายโรค นายสมเด็จ หวังแอผู้ใหญ่บ้านกล่าวว่า ต้นที่เห็นอยู่ที่บริเวณหลังบ้านต้นนี้ ขอแนะนำว่าเป็นต้นกระท่อมที่มีอายุประมาณ 40 ปี ต้องขอขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านที่ปลดล็อกกระท่อม เพราะเป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งที่พี่น้องชาวเกษตรกรได้ใช้กินรับประทานอยู่ทุกวัน 1. แก้โรคเบาหวานความดัน และโรคเกี่ยวกับไขข้อต่างๆ ต้นนี้แต่ก่อนมีทางเจ้าหน้าที่ให้มาโค่น แต่ว่าบรรพบุรุษขอว่าพ่อปู่ย่าตายายได้มีโรคประจำตัว คือโรคความดันโลหิต และโรคเบาหวาน ก็ได้ขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ว่าขอได้ไหม เว้นไว้สักต้นหนึ่ง เพื่อเป็นยาสมุนไพรให้กับประชาชนที่อยู่ในละแวกนี้ พูดอย่างนี้เจ้าหน้าที่ก็เห็นด้วย เลยยกเว้นให้ ต้องขอขอบคุณที่ผู้ปลดล็อกคือสสท่านหนึ่งของพรรคภูมิใจไทยที่มาทำประชาคมที่ทุ่งแหลโมเดล เมื่อครั้งก่อนก็ประสบความสำเร็จปลดล็อกกระท่อม และต้นนี้ก็เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดของบริเวณนี้
ขอแนะนำว่าต้นกระท่อมครับ ต้นนี้อายุประมาณ 40 ปีครับ ก็ ต้องขอขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านครับที่ปลดล็อกกระท่อม เพราะเป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งครับที่ พี่น้องประชาชนชาวเกษตรกรเราใช้ กินหรือรับประทาน อยู่ทุกวันครับหนึ่งเป็นแก้โรคเบาหวานความดัน นะครับและก็โรคเกี่ยวกับไขข้อต่างๆ ต้นนี้ครับ แต่ก่อน มีทางเจ้าหน้าที่ให้มาโค่นแล้วครับแต่ว่าพอดีบรรพบุรุษหรือว่าพ่อปู่ย่าตายายของผม ได้ มีโรคประจำตัวคือความดันโลหิตและก็โรคเบาหวาน ก็ได้ขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ว่าขอได้ไหมว่า เว้นไว้สักต้นหนึ่งเผื่อเป็นยาสมุนไพร ให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในละแวกนี้ พูดอย่างนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็เห็นด้วยเราเลยเว้นไว้ครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่ ปลดล็อกกระท่อม คือสส ณัชนนท์ศรีก่อเกื้อ พรรคภูมิใจไทยที่มาทำ ประชาคมที่ทุ่งแหลโมเดล เมื่อครั้งก่อนก็ได้ผลประสบผลสำเร็จ ปลดล็อกกระท่อม และก็ต้นนี้ก็เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุด ของ บริเวณนี้ นะครับขอบคุณมากครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงประมาณ 30 เมตรครับ